นะครับผมสวัสดีครับกับวันหยุดพี่น้อง
พริกหน่อยไปเลยบอก
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าครับเออพริกหน่อยก็ได้ ครับลวกเนื้อลวกตับเรียบร้อยครับผมโอ้ย นี่ ก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดข้นๆน้ำพี่น้อง กับหยอดคันชงครับผมนี่นี่ดำๆใส่สามหยอดสี่หยอด
โอ้ย
ในเรือพี่น้องเนื้อเปรี้ยวๆเลย
เห็นเป็นกระสร้างแหม
หอมๆครับผม ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า รสชาติบอกเลยว่าสุดยอดครับ
โต๊ะนี่แหมอยู่โต๊ะนี่
มาเด้อพละถ้วยพละจาน นะครับ ซีอิ๊วดำพี่น้องกระเทียมนี่กระเจียวใหม่ๆเลยครับเจียวหอนๆลงหั่น
คืออะไร
ใส่ลงไปอีก
แสบคือแต่ว่ามันมีหน่อยมันมีแค่นั้นเองมันมีแต่
นี่ครับ โอ้ยหอนตัวนะ
แบ่งกันคนละหกลูกเลยยะบ่ะ
เทียมเจียวใหม่ๆเลยพี่น้อง
ตั้งมันหูปากมันสี
เจียวหอมๆครับ เทียมเจียวใส่
อยู่ในของอันไหนมีบ่
หอม
นักซ้ำเนี่ยก็พอ หอม ว้าวว้าวว้าว หนูป้าปิดคือใส่ลายค่ะ
อืมหลายดอก บ้านก็มาตกแต่งครับผมโอ้ย
มาให้มันเหมือนหน่อยใช่ป่ะ
เนื้อลวกเขา
คนไม่หนีก็ได้
ใส่ผักกัน เป็นหน่วยเด้อตกแต่งหน้าก๋วยเตี๋ยวครับ ตัวใด
ห่วย อุ้ย
ทีนี้คนก่อนค่อยเอา มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดด้วยน้ำข้นๆ
เอ้าแล้วนี่มันคือบ่คืออันนั้นวะ
ตับครับ
ไม่จิโน่
จะได้ของจริง
นี่เด้ จิโน่นี่บอก อันไหนเส้นหลายจิโน่เส้นเยอะไหม
ตัวนั้นเหลือตัว
หมาอันนี้ก็ได้อันนั้นป้าปิดใส่อันนี้เยอะ
ใส่ยัง
พอละพอละจะกินเนื้อเปื่อย
เดี๋ยวคืนมาสั่นของชิโน่ ชิโน่บอกให้กินเนื้อลวก
หมอมากินเนื้อเปื่อย
โอเคครับเราสิมาปรุงอันนี้เลยบัด พริกเผาพี่น้อง
บ่ทันได้เปิด
สมัยนี้ครับ
ผักอันนี้ใส่ที่หลังดีกว่า
พริกเผาพริกเผา
มันก็หอน
ไทย ใส่ละน้ำตาลมาไหม <coughs> ซอสพริก ขาดบ่ได้คือน้ำส้มสายชูพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวหวานๆคือเก่าครับ มากไผมากมัน ตามด้วยพริก นี่
ใส่ระบบพริกไทย
อืม
ที่โน่เลย
ยัง แล้วก็น้ำตาล
เอาใส่เลย โอ้ยฮ้อนฮ้อน
โอเคครับผม ถั่วงอกลงไป ใบอันนี้ตามไป
ใส่นี่เด้อฮ้อน
โอเคครับไป ใส่น้ำกันเลย
ขอน้ำมันต้มแน่เลย
นะครับ ลูกชิ้นจักสี่ลูกเนาะ หาหมองว่างลูกชิ้นกันพี่น้อง เนี่ยเปรี้ยวๆเนี่ยเสียด สาใจครับผมนี่แหละเขาว่าเฮ็ดเองแล้วมัน <coughs> สาใจบ่คือซื้อ อยากหยังก็ปรุงตกแต่งใส่เอา น้ำข้นๆเลย พอละอันนี้ก็ได้ มันจะเนื้อเปื่อยดีกว่า อืม มาครับ แซ่บๆในกัน นะครับพี่น้องคนใดบ่น้อ <laughs> รสชาติบ่ต้องเว้าถึงครับ
อืมของมันมาเป็นตะเผ็ดดีแท้
เด็ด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 อยากให้กินเข้าไปพุ่นเด้
โห
เนาะหอมบ่
ไม่
<laughs> ตะปีบ่เฮ็ดบ่หอม
อะไรนี่โอ้พริกเผานึกว่ามันอีหยังเป็นก่อนก่อน
ไม่รู้
ย่านแต่หมดถ้วยแล้วจีโน่ เอ้
โอ้ย
ย
เอาคนก่อนปรุงยังไม่ได้คนแหม
คนเอา
ยัง
อืมสุดยอดครับผม
มาม่าต้องไปดูหนังพลัดไทม์
มาครับผม
มันนักเด็ก
เขาบอกว่าหนังอะไรอะสนุก
พลัดไทม์
เนื้อลวก
ไม่ที่มันเป็นผมเขียวๆเห็นไหม
โจ๊กเกอร์
เออ
หนังญี่ปุ่น
อืมหนังเกาหลีพลัด
หนังจีน
หนังเกาหลี
ไทม์
ฮะ
จริงเราดู ตั้งแต่เมื่ออันนี้แล้ว
พี่ตุ้มบอกอยู่ว่ามันสนุกไม่มีเวลาเบิ่งดอกรับ
อืม
หนังที่จุ่มบอกอะไร
มันม่วน
หนังอะไร
ที่มันผมเขียวอ่ะ
มาพ่องสุดแซ่บ
จิโน่ดูหนัง
อืม
จิโน่ดูหนังอันนี้นี่
แบบ
ข้างบน
ยำเผือก
อืม
ก็เขาไม่แน่น่าจะหน่อยปั่นได้บ่ อืม
ได้
มาม่าต้องไปดู
ราคาบ่จิโน่
หมดจะมีเวลาเบิ่งบ่เปิดของก็นอนรับอ่ะ
อืมตอนจิโน่ ดูจบมาม่าเคยดู
พี่โน่ก็เปิดจอใหญ่สิเหรอ
ไม่จิโน่ ดูได้คอมจิโน่ เปิดตรงนี้เหรอ
อืม ไม่ลอง
มันรหัสไพสัน
เนี่ยเป็นตับอย่าง
ไม่รู้
ครับเนื้อเสือครับผม
เพราะจิโน่ดูในโทรศัพท์กับคอม
ถ้าเปิดในคอมก็เบียด
อืม
อืม
ก็เป็นไม่ชอบ
อืมเราก็ชอบ
ไม่สนุก
อืม
นะครับ
เคยดูแล้วปะ
อืม อยาก
ดูไม่ชอบหนังปัญญาอ่อน
หนังปัญญาอ่อน หนังป๊อปปี้ดูนั่นละ
ดูดูหนังจีนรบกันเป็น อืม อืมมาจากไหนเนาะฝูงบินต่ำเนี่ยตัวเดียว กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินเยอะเมาเด้อ พี่น้อง เกือบร้อย
เก็บขึ้นยังอ่ะ อุ้ยยำจับจับอยู่ อืม
กินผักเลยเก็บกินผัก
ออกสีจางว่ะ
ข้ามหนึ่ง คนติดหนาม
อ่ะ อะไรอะลูก จามเลย อืมทำไมเขาอยากเบิ่งน้ำ <laughs> หรือไม่ส่วนรวม เป็นบ่ต้องยำเลยวะ
น้ำนัวแห้งพี่น้อง เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสิบ่หมด
วิธีไล่แมงวันแม่
เอ้ยยกข้าวนะ
อือ
อืม โหเละมากเลยมาสุด
หูแทงแล้วออกหูดัง สี่ทางดังใส่เลย อะไรวะ
มาถึงบ้านเขาแล้ว ตาย
เราไม่อยากบอกตัวเริ่มเจอ บายเยอะ
เริ่ม <coughs> เริ่มสีเหี่ยแตกแล้ว เอาขั้นใหญ่บอกไปองศา
ข้าวเหนียวหรอ ผ่านถอยลอยค่ะ
หืม
เอาอะไรที่หลังก็ที่กินได้ยังเลย เนาะ อืมเห็นหนา มึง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 
หืม
ไอ้ปอนแน่ปอนแน่
นี่เกิดเป็นคนเด้อก็เชียนะ
ยำเจอนี่อย่างคือข้องคน เทียมเจียวด้วย
เม็ดอันนี้เด้อนี่เด้อดำๆดอกจำเนี่ยครับ ตำหาผักซี่ใส่น้ำเนื้อเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ว้ายจมูกแตกแล้ว
หาหม่องนอนบ่
มันง้างก็ปากอ่ายเลยนะ หืม อ๋อ หืม
เรียบกิน ซองคักเดี๋ยวบ่เคยเบิ่งบ่
ไม่นางใหม่
ว่าอยู่ในปีว่ามาบ่ได้เบิ่งมันจะเอ่อหักแต่เงินหักแต่เงินในที่นอนตรง
หืมพี่น้องก็รู้เรื่องนี้
ไม่เข้าในคอมไป
จำรหัสบ่ได้
รหัส
เราจำได้ไหม
รหัสอะไร
เข้าใน Netflix
ก็ติโน่ไม่ต้อง login ใน PlayStation ติโน่แค่อันนี้ ใส่ คิว อาร์ code อันนี้
ไม่ใช่รหัสนี่ยังไง เราก็หักเงินสุดเยอะสุดเดียว
ไปใส่ คิว อาร์ code ให้ไปปิดด้วยดินะ
อืมเออได้บ่เบิ่งมันดูได้หลายเรื่องอยู่
เดี๋ยวมีหนังจีนดู
นี่ เป็น สดผักสดงาน เออ
วะจนเหมือนพี่น้องเลย
เรารีบกิน ก็แบบกันมาวะ
อร่อยครับ เอาครับผมแบบแบบนั้นคือ กับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม